วันนี้มาฟังนิทานกันอีกเรื่องนะครับ ชื่อเรื่องว่าลูกหมูสามตัวแม่หมูมีลูกน้อยสามตัว และได้ปล่อยให้ลูกๆได้ออกไปสร้างหลังคากันเอง ลูกหมูตัวที่หนึ่งผู้เกียจคร้านได้ออกไปจ้างคนสร้างหลังคาที่ทำจากฟาง เพราะทำได้ง่ายและเร็วที่สุด แต่วันหนึ่งพายุได้เข้ามาที่หลังคาของลูกหมูตัวที่หนึ่งซึ่งหลังคาไม่มีความแข็งแรงทำให้ลูกหมูต้องวิ่งหนีสุดชีวิตไปหลบที่บ้านของลูกหมูตัวที่สองที่จ้างคนสร้างจากกิ่งไม้ แม้จะมีความแข็งแรงกว่า แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพายุได้อีกเช่นกัน ลูกหมูทั้งสองตัวจึงรีบวิ่งหนีออกไปยังหลังคาเลื่อนของลูกหมูตัวที่สามซึ่งสร้างด้วยเหล็กบีม ที่ให้ทางบริษัท mechanic Home สร้างให้เมื่อพายุเข้าก็ไม่สามารถทำลายหลังคาเลื่อนที่ทำจากเหล็กบีมได้ ลูกหมูทั้งสามตัวจึงรอดชีวิตคติสอนใจ ถ้าคิดจะทำหลังคาเลื่อนที่ทำด้วยโครงสร้างเหล็กบีม ให้คิดถึงบริษัท mechanic Home นะครับ เย่